สมรภูมิปะทะระหว่างไทยกัมพูชา กองทัพไทย ชนะแล้วก็ยึดคืนที่ไหนได้บ้างแล้ว จังหวัดบุรีรัมย์ยึดคืนปราสาทตาควาย โดยการทำลายกระเช้าส่งเสบียงเนิน 350 ของฝ่ายกัมพูชา และตอนนี้ในส่วนของปราสาทตาควาย เนื่องจากว่าทหารกัมพูชาไปยึด แล้วก็นอนขี้ๆตดๆอยู่ในนั้น แล้วก็เอาทุ่นระบุยต่างๆ วางอยู่ในนั้นเต็มไปหมดกลายเป็นฐานทัพของเขา เราก็เลยใช้ไข่ F16 ตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งตอนนี้แหลกเหลวไปเรียบร้อยแล้วสำหรับปราสาทตาควาย แล้วเดี๋ยวเรายึดได้แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ แต่เดี๋ยวเราสร้างขึ้นใหม่ แต่มันอาจจะมีเศษกระดูกของทหารกัมพูชาปนอยู่บ้าง เศษกระดูกของทหารกัมพูชาปนอยู่บ้าง แต่ไม่เป็นไร จังหวัดสุรินทร์ช่องระยี เราได้เข้ากวาดล้างทหารกัมพูชา ตุยเป็นเบือประมาณเกือบ200 คน ปราสาทคณา เราได้ผลักดันทหารกัมพูชา แต่ก็ยังไม่เบ็ดเสร็จยังไม่ได้คุมเบ็ดเสร็จ เพราะว่าเจอสนามทุ่นระบุยมันวางไว้เต็มบุยไปหมดเลย ก็เลยยังไม่เบ็ดเสร็จ แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการเคลียร์ทุ่นระบุย แต่ตอนนี้ก็ได้มีการใช้ไข่ไดโนเสาร์ไปตะลึงบึ้งจนราบแล้ว แต่ต้องเคลียร์ทุ่นระบุยก่อน ช่องสายตะกูซึ่งอยู่ตรงจังหวัดสระแก้ว เกิดการปะทะหนักตั้งแต่เดือนธันวาคมวันที่ 10 นะคะ ต่อไปบ้านคลองแผงทำลายฐานที่มั่นของฝ่ายกัมพูชาแล้ว บ้านหนองย่าแก้วสระแก้ว ยึดควบคุมพื้นที่ได้แล้ว บ้านหนองจานทำลายฐานที่มั่นของฝ่ายกัมพูชาแล้ว จังหวัดจันทบุรีค่ะ ส่วนพื้นที่จังหวัดตราดเป็นความสามารถของกองกำลังนาวิกโยธินของกองทัพเรือ ได้จัดการตะลึงบึ้งบ้านสามหลัง ซึ่งเป็นกองบัญชาการทหาร ของทางฝั่งกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยึดคืนพื้นที่ยุทธศาสตร์ได้ 80% พื้นที่พระวิหารหรือว่าเขาพระวิหาร โดยบริเวณตรงพื้นที่พระวิหารโดยรอบมันเป็นของประเทศไทย มันมายึด เราก็เลยจัดการที่อำเภอกันทรลักษณ์ทำลายเสา anti-drone เสา anti-drone ของมัน มันตั้งเสาขึ้นมาเพื่อ anti-drone ของเรา เราก็มีโดรนเหมือนกันเว้ยเฮ้ย แต่ว่าเราแค่ไม่พูด แต่มันมี anti-drone เราก็เลยทำลาย anti-drone ของมันเพื่อจะได้ให้โดรนของเราไปลาดตระเวนได้ นอกจากนั้นในเขตจังหวัดอุบลราชธานี ช่องอานม้าได้มีการตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งตะลุยบุยตะลุยบุยคาสิโนร้าง ที่มันซ่อมสม มันใช้คาสิโนร้าง มานะคะ ซ่อมสุมอาวุธก็เลยตะลึงบึ้งมัน อันนี้คือทั้งหมด นะคะ กองทัพไทยกำลังสู้รบอยู่ในพื้นที่ใดบ้าง ตอนนี้กองทัพไทยกำลังสู้รบอยู่ในพื้นที่ตรงจังหวัดสระแก้วแถวแถวช่องสายตะกู วางกำลังและกำลังสู้รบอยู่ไม่รู้ใครจะตุยบ้าง อยู่ตรงจังหวัดบุรีรัมย์ตรงแถวแถวปราสาท ตาควาย และตรงแถวแถวช่องระยี แล้วก็สู้รบอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ ตรงแถวแถว พื้นที่พระวิหารและจังหวัดอุบลราชธานีตรงแถวแถวช่องอานม้า นะ นอกจากนั้นแล้ว กองทัพไทยได้ยึดคืน บางส่วนที่จังหวัดตราด ส่วนการพื้นที่ที่เรายึดคืนแล้วก็ควบคุมเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันคือพื้นที่ของ ช่องสายตะกูค่ะท่านผู้ชม สบู่ดำดร.มัลลิกาเป็นสบู่แก้สิวแล้วก็ผดผื่นคัน ตอนนี้สามารถซื้อได้เอาไปแจกทหารได้สบู่ดำดร.มัลลิกาจะเป็นสบู่แก้สิวผดผื่นคันสบู่ดำนั้น ดีมาก แก้ผดผื่นแล้วก็แก้สิวได้ เป็นสบู่ที่ทำจากผงเปลือกมังคุด วันนี้จัดโปรโมชั่นขายถูกให้เพื่อทุกคนจะได้เอาไปใช้ก่อนเป็นการตลาด ซื้อ1ก้อนแถม1ก้อน199 บาทจัดไปเลย
มีสีวิเศษมีบางจุดอยู่เหมือนกันที่ก็มีรายงานมานะบอกว่าคือถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นทางจุกโกกีหรือเปล่าที่จะเป็นด่าน คาสิโนเก่าแล้วพอไประเบิดตรงนั้นน่ะปรากฏว่าเขามีรายงานบอกมีคนจีนที่อยู่แถวนั้นนะคะแถวแถวคาสิโนอ่ะว่าบาดเจ็บแล้วก็เลยบอกว่าทางสถานทูตจีนที่อยู่ในกัมพูชาเขากำลังติดตามประเด็นนี้อันนี้มันก็เลยกลายเป็นเหตุแทรกซ้อนที่อาจจะต้องเพิ่มความละเอียดอ่อนหรือว่าเพิ่มความระมัดระวังขึ้นหรือไม่ในการที่จะปฏิบัติการในครั้งนี้ด้วยนะเพราะว่า
ระวังพ่อมึงสี่ควายอีนักข่าวอย่าแสดงความคิดเห็นส่วนตัว
ตอนนี้เนี่ย เอาเข้าจริงนะทางกัมพูชาเองก็พยายามที่จะให้ข่าวในแง่ที่บอกว่า
อย่าพยายามแสดงความคิดเห็นส่วนตัวค่ะอีพวกผู้ประกาศข่าวในช่องรัฐทั้งหลายอย่าแสดงความคิดเห็นส่วนตัว มึงจะมาทำแบบดร.มัลลิกาไม่ได้หรอกแสดงความคิดเห็นส่วนตัวได้เพราะนี่เป็น TikTok ของฉันเองแต่สถานีโทรทัศน์ช่องรัฐทั้งหลายอย่าแสดงความคิดเห็นส่วนตัวเข้าใจที่พี่พูดไหมจบ นะ
คือตัววิ่ง อกอย่าง BBC อ่ะเปลี่ยนโต๊ะอาหารที่ธรรมดาให้สุ
ชอบแสดงความคิดเห็นส่วนตัว
ท่านผู้ชมสถานการณ์วันนี้ความตึงเครียดอยู่ที่จังหวัดตราดนะครับย้ำนะ จุดหนึ่งที่บ้านชำระ
อันนี้แสดงได้
นะครับ กัมพูชาเนี่ยใช้เป็นโดรนพลีชีพเข้ามาโจมตีทางการไทยค่อนข้างหนักค่อนข้างหนักนะ แล้วก็จุดสำคัญก็คือว่า วันนี้ย้ำทั้งหมดเลยนะครับว่า ในพื้นที่3อำเภอของจังหวัดตราดทั้งที่คลองใหญ่ ทั้งที่บ่อไร่ และก็ทั้งที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับท่านผู้ชม พยายามอย่าดื้อและก็อย่าเสี่ยงนะครับเพราะว่า ยืนยันว่าวันนี้ที่ค่อนข้างหนักนะคือที่จังหวัดตราดจริงๆนะครับ ท่าน ผู้ชมฮะพื้นที่3อำเภอนะอำเภอเมือง บ่อไร่
ของโฆษกทหาร
นี่คือภาช
แล้วก็คลองใหญ่คือ3อำเภอเดิมแต่ว่า สำคัญตรงที่ว่าในพื้นที่อำเภอเมืองเนี่ยขีดเส้นใต้จุดแดงคือตำบลชำรากตะกาง ท่ากลุ่ม แล้วก็แหลมกัดนะครับชำรากตะกางท่ากลุ่มแหลมกัด4ตำบลนะ เรามีทั้งกระสุนปืนใหญ่กระสุนปืนคอ ลงมาในพื้นที่ถนนหลักเต็มไปหมดนะครับดังนั้นท่านผู้ชมก็ พยายามอย่าดื้อนิดนึงนะครับสำคัญมากวันนี้10 ธันวาคมที่ตราดถือว่าสาหัสจริงนะครับ ท่านผู้ชมสถานการณ์วันนี้ความตึงเครียดอยู่ที่จังหวัดตราดนะครับย้ำนะ จุดหนึ่งที่บ้านชำราบนะครับ กัมพูชาเนี่ยใช้เป็นโดรนพลีชีพเข้ามาโจมตีทางการไทย
ได้หรือไม่ได้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะบอก
นี่คือภา
อภิวัฒน์อัปเดตด่วนครับทุกคนครับล่าสุดมีรายงานว่ากัมพูชากำลังล่าและเก็บข้อมูลโซเชียลมีเดียของทหารไทยอย่างเป็นระบบนะครับโดยมีการตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อช่วยให้ชาวกัมพูชาค้นหาทุกโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มของทหารไทยนะครับแล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลส่งต่อให้กับฝ่ายทหารกัมพูชาโดยพฤติกรรมที่สำคัญก็คือพบว่าชาวกัมพูชาเนี่ยที่พูดไทยได้จะปลอมบัญชีโซเชียลมีเดียเป็นรูปผู้หญิงสาวนะครับเพื่อมาล่อ add เป็นเพื่อนในโซเชียลมีเดียของทหารไทยหลังจากนั้นก็จะลวงให้ทหารไทยบางรายเนี่ยขอข้อมูลส่วนตัวเช่นขอที่ตั้งของฐานสังกัดค่ายหรือแม้กระทั่งบ้านเลขที่นอกจากนี้ยังขอคลิปและก็รูปภาพส่งต่อให้กับทางกองทัพเขมรนะครับเพื่อใช้ประกอบการยิงอาวุธปืนใหญ่ปืนคอรวมถึง BM21 ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ต้องเตือนให้กับทหารไทยสายเกร
ถ้าคนเลี้ยงมันดีแต่ไม่รู้ขั้นจากโรงพยาบาล
เปลี่ยนพื้น ธรรมดาให้สวยขึ้นด้วย